อยู่กับคุณเนมสุรพงษ์นะครับ เจ้าของ
บ่แม่น
ตอนนี้คืออยากรู้ประวัติความเป็นมาของวงปีโป้เป็นยังไงที่เด็กมาอยู่กับคุณลำไย
อ๋อ ก็ที่แรกก็ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้อยู่ที่ร้านสุขปลายนานะครับ อยู่กับคุณเนมสุรพงษ์นะครับ เจ้าของ
บ่แม่น
พี่เนมวงปีโป้นะครับเป็นนักร้องชายอยู่อ่าวงปีโป้
ครับผม แม่นครับ
นะครับเป็นนักร้องอยู่กับทั่วกับคุณลำไยไหทองคำ
แม่นครับ
นะครับเป็นตอนนี้คืออยากรู้ประวัติความเป็นมาของวงปีโป้เป็นยังไงที่เด็กมาอยู่กับคุณลำไย
อ๋อ ก็ที่แรกก็เล่นดนตรีร้านอาหารครับ เล่นดนตรีร้านอาหาร ตอนอายุเท่าใดวะ ประมาณ ม. ห้า แล้วก็เล่น
โอ้
เล่นตั้งแต่ ม. ห้า ผมอยู่ ม. ห้า เด็กน้อยอยู่ ม. สี่ บักหนึ่งอยู่ ม. สาม
อืม
แล้วก็เล่นวงโรงเรียนพร้อม เล่น แล้วก็พอเล่นร้านอาหาร แล้วก็มีรับงานนอกแหน่ ก็เล่นลานเบียร์ งานคอนเสิร์ต งานประจำปี ตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
พอเล่นไปเล่นมาบัดนี้ตอนเล่นมาได้สองปีกว่าเกือบสามปี แล้วก็ได้มารู้จักกับพี่ออยเลอร์ พี่ออยเลอร์
อ๋อคุณออยเลอร์
อ่าครับ
เจ้าของผลงานเพลง
ความรู้รอบเอว
อ่า
อ่า แต่กี้อยู่นำกัน แต่กี้เล่นนำกันตั้งแต่เพิ่นบ่ทันได้มีเพลงพู้นล่ะ แต่เพิ่นบ่ทันได้มาอยู่ไหทองคำ พอบัดนี้เพิ่นเฮ็ดเพลงมา ไหทองคำเลยดึงเพิ่นไปอยู่นำ เพิ่นเลยดึงพวกผมเข้ามาอยู่ในไหทองคำ
อืม อ่า
ตั้งแต่ผมอยู่ ม. หก
อยู่มหกนี่คือเขาอยู่ในไหทองคำแล้ว
แม่นครับอยู่ ม. หก ตอนนั้นอยู่ ม. หก แล้วก็เข้ามาเล่นกับลำไย เล่นกับอาร์ม เล่นกับผู้นั้นผู้นี้ เล่นกับคนในค่ายทั้งเบิดเลย
อ๋อ
พอเล่นไปเล่นมาก็อยู่ตั้งแต่พู้นล่ะครับ ก็พอดีก็เออเป็นหมู่กับลำไยพร้อม เป็นรุ่นเดียวรุ่นราวคราวเดียวกัน
อืม
ก็เลยรู้จักกัน ก็เลยพอเล่น เล่นนำกันเล่นไปเล่นมา อยู่มาตั้งแต่วง ม.ศ. อยู่ตั้งแต่ทุกคนอยู่เลย
อ๋อตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะครับ
รุ่นแรกเลยครับ ตั้งแต่รุ่น
จักจักปีแหละครับในการทัวร์คอนเสิร์ตแบบนี้
เข้าปีที่สี่แล้วครับ
ปีที่สี่แล้ว
ปีที่สี่แล้ว
ทัวร์มีงานทุกมื้อเลย
แม่นมีงานทุกมื้อครับ
มีทุกมื้อ
เพิ่งมามีตอนโควิดนี่ล่ะครับ
<laughs> แล้วโควิดนี่ถือกระทบปัญหาอะไรนะครับ
โอ้หลายเลยครับ ทั้งการเงิน ทั้งงาน ทั้งหลายอย่าง
อ๋อเสียไปเบิดผู้สาวก็เสีย
บ่เสียนะ
บ่เสียอยู่เขาเซ็นเซอร์ด้วยนะครับนะฮะ
<laughs>
ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคุณเนมนะครับกะผู้ใดที่เริ่มเรียนดนตรีที่ติดตามช่องหมอแคนอยู่นะครับสู้ๆครับผมนะฮะกะถ้ามีโอกาสจะเฝ้าคว้าโอกาสไปนะครับคืออันนี้มจบมหกคือเซาเรียน
แม่นครับ เซาเรียนเลยครับ
แล้วก็ทัวร์เลย
คือโอกาสของเรานี่มันบ่ได้มีกันทุกคน มันมีแค่ครั้งเดียว
อืม
มัน มันอาจจะบ่ได้มีแค่ แค่ครั้งเดียวสำหรับทุกคน แต่ว่ามันอาจจะโดนโดนมาเทื่อหนึ่ง
อืม
เราต้องอันนี้ไว้ เคยท้อครับ เคยสิเซาเล่น แต่ว่าก็บ่เซาดีกว่าได้เฮ็ดมาแล้ว
อ๋อ
คันเราบ่หยุดจั่งใดมันก็ต้องไปไกลคือเก่า
แล้ว ไอ้พี่เนมนี่เซาเรียนตอนมหกแล้วรุ่นน้องที่อยู่อยู่นี่คือ
เซาคือกันครับ
เซาคือกันหมดเลยบ่บ่เรียนต่อ
แม่นครับ แม่น อยู่นำกันมาตั้งแต่พู้นล่ะ
ไปทัวร์ ก็อยู่นำกันแบบนี้มาทัวร์แบบนี้แล้วชีวิตการใช้คอนเสิร์ตนี่เราไปแบบใดเรากินเราอยู่แบบใดครับ
แม่น ส่วนหลายนอนเทิงรถตู้
อยู่เทิงรถตู้เลยนี่บ่
แม่น ใหญ่เทิงรถตู้เลย อยู่กับรถตู้มาสามปี
<laughs>
ใหญ่จนรถตู้พังไปสี่คันแล้ว นอนกินอยู่กับรถตู้ก็นำงานก็มีฮอดหม้องพักเร็วก็เข้าโรงแรม
อืม
กินอยู่มันชินอยู่กันกับการเดินทางซะส่วนหลาย
ก็ส่วนมากก็สิบ่ค่อยได้พักผ่อน
บ่ครับ ชินกับนอนในรถ
คือกรณีจั่งซี้นี่เล่นเล่นคอนเสิร์ตแล้วเราต้องเดินทางต่อเลยบ่
แม่นครับ ไประยองต่อครับมื้อนี้
ไประยองต่อแล้วมื้อวานนี่เล่นไสครับ
มื้อวานนี้เล่นอยู่ อ่า อยู่ไสวะ อยู่กรุงเทพครับ
กรุงเทพ
อยู่สมุทร สมุทรสาคร
อ๋อแสดงว่าเล่นกรุงเทพแล้วก็เดินทางมาเลย
แม่นครับ แล้วก็ตีกลับกรุงเทพอีก
แล้วก็เล่นนี่แล้วก็ตีกลับคืน
แม่นครับ
โอ้
แล่น
นี่นะครับ
แล่นวนอยู่ครับ
ชีวิตคือการเดินทางนะครับคือตอนนี้ก็เอ่อถ้าผู้ใดสิจ้างลำไยนี่ต้องประสานจั่งใดเรามีเบอร์โทรมีติดต่อบ่ครับ
ต้องติด ติดต่อทาง Facebook ประจักษ์ชัยครับ กับแอนนาครับผม แอนนาไหทองคำครับ
นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นให้นะครับ
ครับผม
ถ้าติดต่องานนะครับ
โอเคครับ
ครับมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มานั่งเว้านะครับก็รู้จักกันก่อน
แม่น
ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเคยเคยร่วมงานกันเคย
แม่น
เคยกินเหล้านำกันอ่าเอาง่ายๆเคยนั่งกินเหล้านำกัน
เออ รู้จักกันเพราะว่าเป็นสายชิลคือกัน
<laughs> นะครับมันก็มีหลายแบบคือจั่งอ่าไอ้เนมแกเลือกที่สิเซาเรียนแล้วก็ไปทัวร์คอนเสิร์ต
แม่นครับ
อ่าในกรณีผมผมเลือกเรียนแล้วก็พักคอนเสิร์ตลงร้านจั่งซี้นะครับก็แล้วแต่โอกาสที่ที่ผู้ใดสิเลือกนะครับ
อา แม่นครับ อยู่ที่ทางเดินของแต่ละคน
แม่นครับแล้วแล้วแต่ทางเดิน
ดี ดีทั้งสองอย่าง ดีทุกอย่างบ่มีหยังผิด
แม่นครับ แม่นครับนะก็แล้วแต่ผู้ใดสิเลือกนะครับ
แม่นครับ
นะครับก็แล้วแต่ผู้ใดสิเลือกว่าสิยืมกุญแจรถหรือสิไปไสนะครับตามนั้นนะครับผม
โอเคครับ
นะฮะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากเอ่อติดตามศิลปินในค่ายคนเสียงเรคคอร์ดด้วยนะครับบ่ว่าสิเป็นคุณลามินคุณสาธิตและก็คุณวุฒิจรศิลป์นะครับที่มีผลงานเพลงใหม่ออกมานะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องปอนหมอแคนสายจวดด้วยนะครับขยี้ให้ถึง สองหมื่น sub ครับตอนนี้อยู่เท่าใดแล้วปอน
หมื่นสอง
สองร้อย
หมื่นสอง
หมื่นสองนะครับขยี้ต่อครับผมถึง สองหมื่น sub นะครับแล้วก็ฝากผลงาน
ครับผม
ที่เนมด้วยนะครับ
เพลงใหม่กำลังสิออกครับผม คนตอแหลครับผม
ไผต่อแหละครับ
จาก คนตอแหลครับ ผู้อื่นตอแหล
<laughs>
จากไหทองคำ จากไหทองคำครับ ฝากติดตามนำครับผมในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ Facebook เนม ปีโป้ไหทองคำครับผม สิมีข่าวอัปเดตข่าวสารอัปเดตเรื่อยๆครับผมในช่วงนี้
มีช่อง YouTube บ่ครับ
ก็มีเฮ็ดมันหลายช่องครับ ก็เป็นไหทองคำเกี่ยวกับแบบไหทองคำเกี่ยวกับ
อ๋อ
on tour อิหยังมันมีหลายช่องครับ
อ๋อเดี๋ยวขึ้นให้ครับก็ตรงนี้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 นะครับอย่าตัดออกเลยกว่าเรื่องไปใส่นะ
โอเคครับ
<laughs> นะครับฝากกดติดตามช่องไหทองคำด้วยนะครับก็อย่าลืมกดซับกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย